การแปรงฟันเป็นอีกรูปแบบการใช้น้ำที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวัน ซึ่งถ้าหากเราเลือกวิธีการบ้วนปากโดยการใช้แก้วน้ำ ก็จะใช้น้ำเพียง 0.5 ถึง 1 ลิตร ซึ่งน้อยกว่าการเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ตลอด สำหรับก๊อกน้ำในบ้านเรานั้นมีอัตราการไหลของน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ 9 ลิตรต่อนาที ถ้าเราใช้เวลาในการแปรงฟัน 3 นาที และเปิดก๊อกน้ำให้ไหลอย่างเต็มที่ ก็จะใช้น้ำปริมาณมากถึง 27 ลิตร ในการแปรงฟันเลยทีเดียว รู้อย่างนี้แล้วแปรงฟันในครั้งต่อไป ก็อย่าลืมเอาวิธีประหยัดน้ำด้วยการบ้วนปากด้วยแก้วไปใช้ เพราะช่วยชาติประหยัดน้ำก็เท่ากับช่วยเราประหยัดเงิน